สวัสดีครับ เอ๋ พจนามโน channel ครับมื้อนี้ เป็นมื้อสันวันดีครับ เอกำลังสิเดินทาง ไปขึ้นบ้านใหม่เอ้ยน้อยเดือนเพ็ญอำนวยพร นะครับมื้อนี้ เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ เป็นมื้อสันวันดี นะครับ มื้อออกพรรษาพอดีนะครับ สิไป แสดงความยินดี กับเอื้อยนะครับ ก็สิออกไปรับน้องโอ แล้วก็สิเลย ขึ้นไปหาเอื้อย แล้วก็พอขึ้นบ้านใหม่เอื้อยแล้วก็สิไป เยี่ยมยามถามข่าว น้องโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิไปงานไล่สด ไปพ่อพี่พ่อน้องกันนะครับ ฝากติดตามช่อง มโน channel นะครับของเอ๋ พจนามโน channel น้ำแนกันละกันครับผมเดินทางไปน้ำกันครับพี่น้องครับ ใกล้แล้วครับพี่น้องครับ ใกล้จะฮอดบ้าน เอื้อยน้อย เดือนเพ็ญอำนวยพรแล้วครับ ออกจากกรุงเทพมา แต่เก้าโมงเช้า น้ำท่วมแถวโคราชกะซ่าแน่ตอนนี้ฮอดย่างศรีสุราษฎร์แล้วครับ ใครแน่แต่ น้องโอพจนาครับบ่เมื่อยดอกนั่นละ
<laughs> อันรบกวนในเด้ออันรถจอดแล้วมาโจมลง <laughs> ปวดขาครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อัน น้องโอครับ แต่ว่าน้องโอครับก็พี่เอกอะ เจ็บก้น นั่งหลายใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับเพิ่น
มา
ใกล้สิฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บ้านเอื้อยน้อยเดือนเพ็ญอำนวยพร เข้าป่าหน้าน้ำมางามคักแท้ ฮะ เออ พูด นี่ ฮอดแล้วครับนี่ แล่นไกล อัน ครับ ไกลไกลเฮือน <laughs> โอ้ยพี่โอเป็นไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ย ตาบดีหรือหิวเข่าวหลาย
เออแล่นไกลเฮือน
ลักษณะแบบนี้เนี่ยตำบักหุ่งเม็ดเพชรจะโคกเกิดขึ้นแต่งางามอยู่
อ่าไกลเฮือนเดี๋ยวไปกลับรถมาครับไปกลับรถมา เห็นแต่ป้าย อ่าครัวเดือนเพ็ญว่าซั่น ครัวเดือนเพ็ญเดี๋ยวไปกลับมาอีกนะพี่น้องเนาะเบิ่งทงไห้ทงหน้าครับโอ้ยแต่ใส่เบ็ดกบเด้
ผักได้หน่อยเนาะเขากำลังเป็นน้ำนมพอดี
เอ้ย เขากำลังเป็นน้ำนม
อือฮึ
เอ้ย ว่าไปแต่แสบเนาะ
<laughs> เอาอีหลีแหละ
เขาเป็นน้ำนม ครับรถจังไหนพี่โอเนี่ยครับกายครับสุยไปทั่วทีบทั่วแดน
ดีเบิ่ง ตาไล่แล้วล่ะหิวเขาวหิวน้ำ
นิ้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวกลับขึ้นครับเดี๋ยวเราจะงวกกลับนะ กลับละครับกลับแล้ว <laughs> โอ้ย มางวกรถกลับคืนครับ แลนกาย ตาไล่
เขาเขางามเนาะแถวนี้เนาะ
งามงาม
เขาน้ำสามปลาอุดมสมบูรณ์
เขา อุดมสมบูรณ์เมืองทงไฮทงหน้าบ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์ครับ
นี่องค์นี้คันเข้าไปถ่วมหัวลิบดิ
ฮะ
ถ่วมหัวลิบเลย
ท่วมแล้วมันสูงเข้าเตี้ยคือต้นเขาสูง
ต้นเข้ากับสูงร้อยแปดสิบเนาะ
ออก เออสูงร้อยแปดสิบออกจากปทุม เก้าโมงเช้าครับ กะแลนมาแล้วมาเจอน้ำอยู่แถวโคราช แถวโคราชบ้านเองนี่แหละน้ำท่วมเป็นแต่ที่ตนพี่น้อง ชาวโคราชนะครับน้ำท่วมในในตัวเมืองเนาะล่ะเนาะ
เขา เขากำลังม่าน
อืมเขากำลังมา ใช้เมืองไหนน่ะทั้งหนาได้เนาะ
นี่นี่
อืม อ่าละครับ เห็นแดงๆทั้งหนานั่นแหละครับ ร้านน้อย เดือนเพ็ญอำนวยพร ครัวเดือนเพ็ญแม่นบ่
เออ
ครัวเดือนเพ็ญโอ้ยฟ้างาม แล่นกายเซ้ยวังหนึ่งครับ นี่ฮอดแล้ว โอ้จอดได้นะ นี่ ครัวเดือนเพ็ญ ฮอดแล้วครับพูดยิ้มไปเปื่อยอยู่นั่น
ลูกจ้ะ
รูปเพิ่น <laughs> รูปเพิ่น ฮอดแล้วก็พี่น้องมาหลายตัวนี่ อ่ะอ่ะ
เออจอด
ฮอดแล้วครับ ฮอดหน้าร้านอาหารเอ่ย เอ่ยว่าบ่ให้เอากรอบรูป ผมก็เลยเอาต้นมหาสมบัติมาให้เพราะว่า เบาบับ ที่เอปลูกอยู่สวนอยู่เขาใหญ่อันนี้ต้นนี้ ผมนำเม็ดมันเขามาจากเกาะมาดากัสการ์นะครับต้นใหญ่มหาสมบัติตามมาครับพี่น้องครับ ไปเนาะ ไป <laughs> ไปโอ้ไป ไปลูก เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปยัง เออ เด้อ เด้อแฟนรัก
โอ้ยในรอบ จักปีนี่ว่าเห็นกัน
ดีใจ ยินดียินดียินดี อันนี้เซลห้าของครับ
ความสุข โอ้ยงาม
เจ้าเฮือนของอ่ะเอ้ยหน่อยเดี๋ยวเพื่อนอำนวยพ่อ
คนขับรถคนขับรถ
ดีลามันดีโอ้
ฮะ
คนขับรถ
คนขับรถ
นี่ลูก
งามงามเฮ้ยงาม
มาพี่ลูก
สวัสดีลูกละ
รูปรอเลยวะ
เนี่ยลูกชายอ่ะอันนี้แม่นาง
โอ้ เออ
อันนี้ดอก
สูงเท่าเลยเลยเนอะ
ไอ้
รูปรอยก็ว่าเลย
ไอ้เอาไอ้ดอยยานบ่ เอ๊ะมาน้ำมาพี่น้อง เอาอันนี้
มาบ่ทันสมัยเอ้ยมาติดน้ำท่วม
เอาท่านแฮ
บ่เป็นหยัง
เอ้ย
มาสลองยังมันแรงอะไรดอก
ไอ้น้อย สวัสดีครับ
ป้า
เอ้ยสวัสดีจ้า
แม่พ่อพ่อพ่อเอ๋พจนาโอพจนา
เอ้ย
น้องไข่มุก
ยินดีนะ ยินดีนะไงเด้อ
เออโอ้ขอบคุณหลายๆเออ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 
อันนี้ อันนี้
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ต้น ต้นมหาสมบัติ
โอ้
ต้นบอบับ
ต้นมหาสมบัติ
เอออันนี้น้องน้ำเม็ดมาจากเกาะมาดากัสการ์
ปาดโท
ปลูกเด้อ
เอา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 ไปปลูกไว้หม่องจังไหน
อ่า ฮะ
เอาไปปลูกไว้หมองจังไหน
ปลูกกันไกลๆเฮือนเนี่ยมันต้นใหญ่แห้ง
เย่
บ่
ครับ
บ่เข้าบ่ฮู้จักเอาปักจอบมาให้ไปปลูกให้เลยนะ
อ้าวผู้เอามากก็ต้องปลูกเองไงล่ะนะ
ว้า เราไม่รู้วิธีปลูก
ต้อง เออเขาบอกว่าวิธี
อ้าว
ผู้ใดเอามาผู้ใด
ปลูก
ครับ
ปลูก
อ่าน้องต้องปลูกไงเป็นตัวอย่างให้เบิ้ง
ยินดีนะเบื่อเด้
สาธุ
อ
ขอบคุณหลายๆเด้อโอ๊ย
บ้านก็อยู่เย็นเป็นสุขมากมาท่านแฮ
แยกก็ดีใจแยกก็ดีใจแยกก็ดีใจ
มามาประท่านแฮเด่น
เออ แห่อีกก็ได้
โอ้ย
มาบ่ทันแห่กับมาฉลองอยู่นี่ฮอดมื้อ
เนี่ยดีใจครับมัน
เออมาสลองสลองมือเลี้ยงสลองแล้วจังไป
แลงเลย
บ่ไปได้ล่ะ
เออกะจังบ้านนั่นล่ะหมายถึงว่า
ไปงานมื้ออื่น
ไปงานมืออื่น
เออ มาดิเพื่อนเอ้ยเอ้ยน้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรครับดีใจน้ำเอ้ยดีใจน้ำเอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของเอ๋ พจนา
คือ
โอพจนาเอ้ยน้อยนี่เป็นเป็นพี่สาว ผู้ใหญ่ของหมู่เฮา
ครับ
ดีใจอันนี้เงื่อนหลังที่หาเนี่ยนะเอ้ย
อันนี้อันนี้บ้านบ้านอันนี้เขาเรียกว่าร้านร้านอาหารร้าน
วันบ้าน เออเออร้านอาหารมองอยู่
อ่าครัวเดือน
อ่ะ
เออ
เพ็ญมองอยู่
เออ
ไอ้น้องนับเนาะ
เออ
อยู่มหาสารคามสองหลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีละเอา ดวงใจท่องจันทร์ละน้องสาวไอ้
จ้าจ้า
เอาไปหาเห็ดเลย
เอออันนี้ดวงใจท่องจันทร์ครับ
ค่ะ
ยังไรพระท่านเวิร์ด
เออ
พี่น้องฟังเด้อ
เอออะไร
เอื้อยผมเนาะ น้ำพักน้ำแห้งเมื่อยเนาะ
แมน
อยู่มหาสารคามสองหลัง
เออ
อยู่กรุงเทพหลังหนึ่ง
เออ
อยู่นี่กับอาณาจักรบักยางไง ครับอยู่นี่อีกหมองหนึ่งอยู่ในบ้านฮัตตะไนก็มีอีก
เอออันนั้นกระแบงกันของเป็นของน้องของนุ่งหมดแล้ว
บอกฟาร์มงัวอยู่ไสบ้านนี่
จ้า ป้างัวอยู่ฝั่งทั้งคน
นั่นไม่มี
สิไปอยู่ว่าฟาร์มงัว
มีหอดฟาร์มงัว มีหอดฟาร์มงัว นะครับ
เฮากะจังซี่ล่ะเฮากะอยู่น้ำงัวน้ำไก่น้ำต้นไม้ไปจังซี่ล่ะ
คือการเอ่ยคือการน้องกับคือการเอ่ยดีใจ
เออ นี่เห็นบ่น้องก็เฮ็ดฟาร์มไก่เออเจ้าก็ได้ยินว่าช่วงนี้กำลังเฮอต้นไม้เอ๊ก็เลยเออเนี่ย
ครับ ต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะปลูกให้
เออ
เดี๋ยวจะปลูกให้ก่อนว่าตอนนี้คุณนี่ไม่ได้ดอกหิวเขา
เออ ไปไปสนะไปกินข้าวกินน้ำเนาะเออขอบใจได้หลายขอ
จ้าจ้าเอ้ยจ้าจ้า จ้าจ้า
อ่าผู้มากก็ขอให้ร่ำรวยกันเด้อน้องเด้
จ้าสาธุสาธุสาธุด้วยจ้า
องานหลายๆ เออเออให้มีโชคใหญ่
ครับ
ให้เฮาได้พ้นทุกข์พ้นยากแน่
คือการสาธุสาธุสาธุจ้าจ้า
เออเออสาธุ สาธุ
เดี๋ยวน้องปลูกให้
เออ
อายุกันเลย
คักคักคักพี่น้องคัก
ไปที่นั่งอยู่ของโคราชกัน
เบิ่งเบิ่งไอ้
ปริมาพยานทางบ่ดีเลย
บรรยากาศ มิแต่พี่แต่น้องเฮาดอก บรรยากาศมิแต่พี่แต่น้องเฮา
แม่นมีแต่ญาติญาติญาติบ้านนี่ล่ะฮะ
เอ้ย ถ้าอัน เพื่อนหลังบักใหญ่บ่จ้างพ่อบ้าน
<laughs> จ้างอยู่เด้พ่อบ้านกัน
<laughs> เอา
อยู่แถวๆนี้ล่ะ
เอามา
ใครหมอนั่นนี่เปเลด
โอเค
แม่ใครพอกลับแม่อิ่มแล้วล่ะอิ่มแล้วล่ะลูกมาใส่เลย
โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจังไรให้จะคอยอันนี้กัน
สิไปกวนมามาให้ให้เพิ่นถ่ายให้
ทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่ากำลังทักทายกัน
อ่า นิ่มถ่ายภาพให้ป้าหน่อยลูก
บรรยากาศ อีกจะคอยว่ากันนะพี่น้องเนาะ
ไก่เอากล้องไก่ก็ได้
จ้ะ
สรุปว่า
อ่ะ
เอาต้นไม้
โต๊ะโต๊ะ
มาให้ต้องปลูก
โต๊ะคำสั่งคำสั่ง
<laughs>
เอ้า
ตัวที่ก้นคือที่ให้เขาก้น
อ่ะตกก่อนครับเป็นคนปลูก
ก็ได้
อย่าอย่าไปไก่อย่าไปไก่แห้งได้เออประมาณนี้เออเออน่ะ
โอเค
หินมา
นี่นิดหน่อย
ว่า เฮ็ดตามคำสั่ง
เขาคนหลุมใหญ่ปานไหน
ฮะ ว่าใหญ่อยู่ให้ใหญ่ใหญ่จังหน่อย หินมานั่น
มันเหมือนหิน มันมาถมมันเลยมีหิน
คือบ่ขุดเองท่าน
ฮะ
ไอ้ต้องขุดเองแหม
โอ้
ต้องมีต้องมีแบบบทขุดนิดนึงเออ
เอาสั่นมา
เออ
เอาออกแข้งจังหน่อย
เออ ไม่ใช่แหม กระเดะอีหลี
ใส่ดีๆด้วยแหวนท้องเฮีย
มา โอ้
หมกโจกก็จะเป็นเข่าครับ
ยกปราบเสี้ยนตัวเนี่ย
เออ
เขาย่อยเมื่อไรได้นี่
ยินไหม
ไอ้เคยปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้รอดบ่
โอ้ยมิแต่อ้ายปลูกอยู่สวนล่ะ
แม่นติ
แมน
อันอันซุ่มใบยอนๆบ่
ซุ่มใบหยิกใบง้อล่ะ ซุ่มใบหยิกหยิกก็ง้อนั่น มันต้องแบบนี้ มันจะคือ มากแต่ได้นี่ดินแบบนี้ มาเฮ้ย
ครับไอ้ไอ้อธิบายในตัวนี้ยังครับนี่
เบาบับ เบาบับ ต้นเบาบับที่เกาะมาดากัสการ์ และก็แอฟริกาไหม เบาบับ มันที่ ต้นนี่เป็นต้น
เป็นไม้ยืนต้น
อ่ะ ไม่อยู่ต้นใหญ่อ่า ไทยเขาเอิ้นต้นมหาสมบัติ ไทยเขาเอิ้นต้นมหาสมบัติเบาบับสองปีนี่ สองปีนี่
ตาย
บ่ ปลูกต้นนี้ตายนี่ ไม่ต้องปลูกยังเลย
แสดงว่ามันปลูกไง
ปลูกง่ายบ่ตาย
ว่าตาย ปลูกให้เอื้อยครับ ขึ้นบ้านไม่เอื้อยครับบ่มีหยัง
นี่ล่ะแนวที่ได้คืนฮอดกันตลอดนะ
หมอเข้าไปแล้วกลับมายังคือเก่าได้นี่
<laughs> เขาต้องเอาหากแก้วมันออกวะ
บ่ปวดห้าคน
เดี๋ยวแล้วเห็นเขาตัดปลูกปลูกทุเรียนเขาเอาหากนี่ออกเยอะ
บ่ เฮ้ย
เห็นบ่
บ่หรอกเพื่อน อันนี้ครับพี่น้องมาพุ่ม มา ปลูก ตัวเสบิงเด้อ มันสีงาม
ตายแน่
<laughs> อีก อีกจักปีหนึ่ง เข้ามาเบิงอีก ตัวเสบิงได้เด้อ หาหกเดือนนี่ สะไม่ต้องหาหกเดือนหรอกสามเดือนนี่หูเรื่อง
นั่นนะ เดี๋ยวคุณเอามาใส่
ไอ้
ๆแล้วมาเหยียบไม้กันเลย
ฮะ โอ้ย
โอ้ย
ไม้อยู่นี่ทีเดียวนี่
<laughs>
เขาต้องเอาหลักมาตีรอบมันไว้บ่
งัวมีบ่
นี่แล้วกล้วยเขาน่ะ
ต้องตี หาซื้อยากหาซื้อบ่ได้
โอ้ยบ่มีขายแล้ว
บ่มีขาย ครับเอาเด้อ
ไง
คำพูนไง
มหาสมบัติมีสมบัติหลายๆ
มหาสมบัติ อันนี้ครับสู้เข้ามาใกล้ๆนะครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ปลูก ง่ายในงานขึ้นบ้านไม่เอื้อย ครับผม
สวยงามสวยงาม
สวยงามสวยงามครับผม อ่ะโอเคครับ อันนี้ครับพี่น้องครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
น้องเปเล่ ชามชัยตรัง
โอ้ย
ตจตุ
ชาญชัยจตุรงค์อย่าเฮ็ดถามชาญชัยตรังไหมโอ้ยไอ้ก็ได้เนาะ
จตุรงค์ <laughs> มาหอดคำเรียกว่าเด็กแห่
พอเป็นหยังครับ เท่ากับแห่อีกเท่านึงก็ได้
โอ้ยมันแห่แล้ว อยู่ดีแม่งแล้วล่ะเนาะ
ขอให้มาร่วมสนุกน้ำกันมาคำพูดกันดีแล้วพี่พอเป็นหยังครับพอเป็นหยังครับถ้าจะหอดมาจากกรุงเทพเนาะ
ครับ เนาะมันไกลเนาะล่ะไอ้บ้านไกลเนาะ ไอ้ผู้ใดพี่น้องเข้ามาเนี่ย
พี่น้องเฮากันหลายคนมีอันนี้สาธิตท่องจันทร์
อยู่ไหน
กำลังกัน เห็นเขาถือเนื้องัวไปไอ้มือสังหารนี่แหละอาจารย์นะ
เอา มือตั้งงานสไตล์
ไอ้ไอ้มือสังหารนี่แหละ
ให้พระ ให้พระพระไอ้ไปหา
ไปหาเนี่ยเนาะไป
หาไอ้นิดครับพี่น้องตามมาครับ
ครับตามมาครับตามมาครับ นั่งทาแล้ว
ฮะ
มือสังหารไอ้ลงขางัว
เอ้า ไอ้สวัสดีครับ
เอ๋พจนา
มามาจากกวนเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยมาจากกวนเนี่ยมามาหมอลำ
มาจากก่อนนะไอ้สบายดี
อ่าเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มามามา
ไอ้นิด
สบายดีเนาะ เส้นเส้นเส้น
อาจารย์
มาครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้ ไอ้ผมครับไอ้ผมสวัสดีไอ้สวัสดีสวัสดี ไอ้นิดสาธิตท่องจันทร์
หลายจันเห็นหน้า
สวัสดีครับ เอาท่านนายกมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนายกไหน
อาจารย์ละ
ไปไม่ต้องดิ
ไปปะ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 
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องมาต้องพูดมากพูดมาก
ไอ้เน็ต
พี่น้องพี่น้องเพราะว่าไปว่าได้เพราะว่าค่าโควิด
ครับ โควิดไอ้แต่น้อง
ไปใส่ไอ้ก็บ่ไป
น้องฉีดสองเข็มเลยเด้อ
ว่า
อันนี้เพิ่นฉีดไปสามเนี่ย
ฉีดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่ ฮะ
ไอ้
ฉีดไปลูกพี่ฉีดไปสามเนี่ย
แต่ว่าไก่ไอ้ได้ไอ้บ่ทันสิ
น่ะ
ไม่ต้องฉีดแล้วไอ้ว่าต้องห่วง
น้องเลยเก็บน้องเลยเก็บนึงแล้วน้องอ่ะ
ตอนนี้เหลือเหลือแต่นั่นเหลือแต่มาว่
ไอ้บ่ทันสิ
ว่า
เป็นสุนัขบ้า
พิจารณา อันนี้ อ๋อแต่ว่าผมกายแล้วล่ะกาย
ขายแล้วขายแล้ว
อันนี้เป็นเป็นอ้ายใหญ่ของเอ
ครับ
นะครับเป็นอ้ายใหญ่ของหมู่เฮามื้อนี้เป็น
แมนแมน
งานขึ้นบ้านใหม่ของเอ๋ยน้อย
แมน
แต่ว่าของไอ้ไอ้นี่เท่านี้ก็บ้านหลายหลังนับบ่ถ้วน อยู่กรุงเทพก็มีอยู่กสินก็มีอยู่สารคามก็มีของไอ้
มีอยู่สมองอยู่บนก็มี
ไอ้
อยู่บน
ไอ้ไปใส่ไอ้ก็อยู่
อยู่ที่สะเกษก็มี
ครับ ได้เนาะ
ทุกไปทุกหม่องรอทางมันก็หลายเลย
เนี่ย
อ่ะรีสอร์ทกลางน้ำบ่
ไอ้ไอ้ก็นอนเลย
รีสอร์ทกลางหน้าครับมาหาพี่หาน้องกับมวลนั่นสิล่ะครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้คือครอบครัวท่องจันทร์ครอบครัวบ้านที่พอคำเกิงเอายังคือเก่าเอาพี่นั่ง
ยืมปากกาเออยืมกุญแจรถหน่อยจ้า
อ่ะ
เจอรถให้หน่อย
ปากกากุญแจรถไอ้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเด้อถอยรถเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิมา
ครับผม
เก่งเนาะ
อันนี้ครับพี่น้องมานี่
โอ้ยครับเองแล้ว
สิเป็นอ่าแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อได้เห็นอ้ายใหญ่เฮาแล้ว
บ้านบ้านบ้านครับบ้านบ้านครับ
ได้เห็นอ่าน้องชาญชัยจตุรงค์แล้ว
ครับผมครับ
เห็นเอื้อยน้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรแล้วมื้อนี้มาแสดงความยินดีน้ำเอื้อยบัดนี้น้ำอ้ายอ้ายก็บอกน้องเด้อขึ้นบ้านอีกหลังนึง
ไอ้
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ ไอ้เห็นไปหลายหลังเลยแต่ไอ้บ่ท่านขึ้นเรียก
ให้น้องไปเลยเด้อ
ขอโทษครับไอ้นอนรถ
ฟอร์จูเนอร์อุบลของใครครับ
ขึ้นเลยเนาะ
ฟอร์จูเนอร์อุบลไม่มีที่นี่
จ้ะอ่ะบัดนี้ อี พี นี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง อี พี ที่มายามพี่ยามน้องไม่ อี พี หน้าจะค่อยพ้อกัน
ครับ
ทอดทุกวัน
อ่ะ
มาสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อให้ไป
เนี่ย
เออ
เพื่อไกลโควิด
เพื่อให้ไกลโควิดวันนี้เขาจะเอามวลแบบพี่แบบน้องเขาได้เนาะ
เดี๋ยวสักครู่มีการร้องเพลงอยู่
ยังมีใครบอกพวกนี้
ครับ
สังสรรค์อยู่
เอาเอาเอาสำนีเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี ของ
ช่วงนี้ว่าคันได้ลูกเขาจะตั้งชื่อว่าบักโควิด
เออ
ว่า
มันฮิตทั่วเมือง
อ๋อ
มันดังมันดังมันดัง
บักบักโควิดมันมันจัง
ฮะ
มันดังในโควิด
มันจังฮิตทั่วเมือง
ทั่วโลกทั่วโลกครับทั่วเมือง
แม่นจังมันจังฮิตทั่วเมือง
ฮิตทั่วโลกเลย
ยังมาให้ได้ลูกช่วงนี้ใส่ซื้อบักโควิดคันผู้หญิงก็ใส่อีโควิด
เออ
อีโควิดเลย
เออ มันจังดัง
เสือเล่าเราเกิดก่อนเฮาได้ที
กันนันที
ก่อนเฮาต้องเสือเล่า
ไอ้วางในห้องก็ต้องเสีย
ก็รอบนึงนี่แหละ
ไอ้
ก็รอบนึงได้
ว่าจะเป็นผู้หญิงกะ
รอบนี้
บักโควิดบักโควิดไป อันผู้หญิงกะ
อีโควิด
อีอีโควิด กระเทยดิพี่
กระเทยกระเทยโควิด
เออ
กระเทยโควิดครับผมมวนๆแบบอันบ้านๆเฮาแบบพี่แบบน้องครับอ้ายใหญ่ผมบ่ได้พ้ออ้ายโดนละเนาะอ้ายเนาะ
บ่ได้ว่า
บ่ได้พ้อโดนโควิดมาเลยเฮ็ดให้เฮา อันนั้นผมย่านผมบ่ย่านอ้ายได้ผมย่านอ้ายย่านผมซื่อๆ
ไอ้ ไอ้บ่ย่านแล้วเพราะไอ้บ่ได้ไปไสมาไอ้อยู่แต่
แต่เบิ่งแล้วประธานเนาะกันติดติดแล้วครับบัดนี้
ครับเนาะ
พ่อใหญ่นี่พ่อซุมือได้นี่สองสามคนนี่
ครับ
นั่น
อันนี้มาก่อนอันนี้มาก่อนเนี่ยเปิดซุมือ
อืม
ว่า
บ่มีอันอื่นมีแต่สองสามคนนี่มีหน่อยนี่นี่มานี่
ครับ
ข้อหมอลำข้อหมอลำ
ก็มาล่ำครับ
อ่าข้อหมอลำบ้านเฮาอนุรักษ์ไว้
อ่า เออ
เออนี่เบิ่งดูดู
จ้า
น้ำจ้างกันไปเรื่อยนะน้ำจ้างไปเรื่อย
นี่เบิ่งดูนี่ว่าทุกคนเออน้ำยา
ไอ้พี่หำเฉลิมพลนี่คนคุย
อันนี้ เพิ่นเปิดร้านอยู่
เหลืออยู่
จ้างตลอด
เสล
เหลือลูก
จ้างเนี่ยนี่
ภูมิ
เหลือลูกไส้
แมน
ทองอิน
ลาอยู่
น้ำจ้าง
เฟอร์นิเจอร์
ทำเอ็นมาเลย
น้ำจ้าง เออ
อ่า
อ่ะอย่าลืมจ้าง
ไป
อย่าลืมจ้าง
จ้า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 
อย่าลืมจ้างเด้อ
แมน
ทีมงานเฮา
ครับอย่าลืมจ้างมือเฮาเอาพี่น้องครับอีพีนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมโสเลกันตามภาษาพี่น้องเด้อเห็นแล้วกับมวลเห็นแล้วก็คิดทอดกันกันอย่ามีการมีงานอย่าลืมกดให้กำลังใจ
ซื้อโฮเซลมันซื้อโฮเซล
subscribe ใบมะกรูดใบบักเวอร์
ห่วงห่วงห่วง
นะครับ
หัวใจก็ไปสี่ห้าดวง
ซับสไครต์ก็พอแล้ว
สี่หาดวงเลยพี่หนาพ่อกันครับผมสำหรับอีพีนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้ไงเฮ้าครับไอ้ไงเฮ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ได้พี่แต่น้องเฮ้าครับผมจ้ะบ๊ายบายครับ